มาถึงแล้วครับผม สบายดี ตาฝาดนี่ฮะตาไป ตรงนี้เป็นทางเข้าของน้ำตกนะ อีกที่หนึ่งครับผม ของเมือง ปากซองครับผม พวกเราได้มาถึงเรียบร้อยแล้ว ก็จะเดินลงไปชมครับเดินเข้าไปชมด้านใน สวยงามครับผม อุดมสมบูรณ์มากๆเลยครับ รอพ่อด้วย เป้ ก้าวไม่ไหวแล้ว โอ้ ตรงนี้ก็ถือว่าสะอาดสะอาดครับมีถังขยะนี่ฮะ โอ้ตรงนี้ถือว่าจัดได้สวยกว่าเมื่อกี้เล็กน้อยเนาะ มีถังขยะเปียกถังขยะแห้งครับเนาะ มีไว้ ให้นักท่องเที่ยวได้ทิ้งขยะกันครับ แล้วก็มีทางเดินที่อ่าเป็น อ่าพื้นปูนครับเนาะ แล้วก็ อ่า ตกแต่งสองข้างทางได้อย่างสวยงามครับผม พี่น้อง คลิปนี้สั่นหรือเปล่าไม่รู้ครับเพราะว่าถือแล้วเมื่อยๆไงไม่รู้เนาะ อันนี้ครับก็ยินดีต้อนรับครับผม อ่านได้ตัวเดียวนี่แหละครับ มันคล้ายๆภาษาไทยครับผมเนาะ สถานที่ท่องเที่ยวครับผม ที่ใหม่ฮะ จะพาเพื่อนไปชมพร้อมๆกัน เห็นพร้อมๆกันครับ น้ำตกที่มีชื่อเสียงของสปป.ลาวครับผมเนาะ ของเมืองปากซองครับผม พอเราได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนก็ได้พาเพื่อนๆมาชมไปพร้อมๆกันครับตั้งแต่ทางเข้าครับผมเนาะ ว่า บรรยากาศทางเข้าเป็นยังไง อ่า เดินไปไกลขนาดไหน ถึงจะถึงสถานที่ เขาเดินฝั่งนี้นะขออภัยครับผม ย่างผิดทาง ได้ยินเสียงน้ำตกเลยครับผมเนาะ เราเดินยังไม่ถึงแต่ว่าได้ยินเสียงน้ำตกแล้วโอ้โห เนาะ ตรงนี้จัดได้สวยงามครับเนาะถือว่าเนี่ย ตกแต่งสถานที่ได้อย่างสวยงาม ฟ้าติโต โอ้โหครับพี่น้องสวยงามมากๆเลย แล้วก็น่ากลัว เนาะ สวยงามมากๆเลยครับ โอ้โหนั่นนั่นเนี่ย แม่นบ่ ขาสั้นเลยพี่น้อง โอ้ครับเสียงขนาดขนาดเราอยู่ตั้งไกลเนาะ สวยงามมากพี่น้องเนาะ แล้วก็ ดูครับ น่ากลัวครับผมมองไปแล้ว สวยงามครับเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับตรงนี้เนาะ อาจจะมีไม่กี่ที่ในโลกครับที่คงธรรมชาติความสวยงามได้ขนาดนี้ครับ อืมเนาะเราจะลงไปชมด้านล่างด้วยครับ
ถ่ายรูปปานปานถ่ายพอแล้ว
อ่า
ยิ้มถ่ายให้พ่อนะ
ขาสั่นแล้ว
ปานยังไง
แต่ก็ใจสู้พี่น้อง ร่างกายไม่ไหวแต่ใจสู้ครับ ฮะ ว้า ใครลงแค่นี้ใช่ไหม ฮะ ใครจัดลงแค่นี้ไหม คือตรงนี้ลงได้แค่นี้ครับให้ชมได้แค่ตรงนี้ครับ
ก็นี่นะครับไปไม่ถึง
แต่มีสถานที่ที่ ทำเพื่อป้องกันนักท่องเที่ยว
น้ำตกมันไหลออกมาจากรูนั่นแหละเนาะ
เนาะ
มันไหลออกมาจาก
น้ำอะไรมาจากป่า
ไหลออกมาจากรูป่า
สวยงามครับฮะ
สวยงาม
สบายดี เอา นักท่องเที่ยว
สวยอยู่
ก็ดูครับ เดี๋ยวดู
สวยสวยสวย
สวยงามสวยงาม
นู่นวิวตรงนั้นก็สวยมากเลยนะ
โอ้โห
เขานู่นแล้ว
ตรงนี้มันเป็นอะไรเป็นเป็นแอ่งลงไปเนาะ
เป็นแอ่งเป็นแอ่งเหมือนร่องน้ำอะไรเนาะ เหมือนร่องน้ำอะไร
ถือว่า สวยงามมากๆพี่น้องบรรยากาศอย่างนี้มีที่สปป.ลาวครับนะอยู่ที่ปากซองพี่น้องเนาะถ้าใครมีโอกาสก็ เข้ามาอ่าเยี่ยมชม น้ำตกตรงนี้ครับ
น้ำตกอะไรนะ
เนี่ยตาดเนี่ยเนาะเออ
ตาด ตาด ตาดเยืองเหรอเออตาดฟาน
ตาดฟาดเนี่ยแหละตาดฟาดเออ
ตาดเออเมื่อกี้ตาดเยือง อันนี้น้ำตกกวางน้ำตกกวางเออน้ำตกเก้งอันนี้น้ำตกเก้ง
น้ำตกเก้งโอ้โห
พี่เปีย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 
สบายดี ดุย
โดย
นี่ฮะ
สวยสวย
ก็นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกัน
ไหลออกมาจากรูนะครับดูเลยไม่ได้ไหลมาจากข้างบนนะมันจะเหมือนเป็นรูเนาะ
เนาะอะไรมาจากรูเนาะ <coughs> มันเป็นเหวลงไปครับเนาะ
รูจุดไหน แสดงว่าต้องมีแอ่งน้ำข้างบนเนาะเนาะผมว่าเนาะแล้วทีนี้ก็แอ่งน้ำมันก็ไหลลงมาแล้วก็ไหลลงไปข้างล่าง
แล้วก็ ใช่มันไหลลงมา ไหลลงมาแล้วมันไปไหนน้ำทีนี้
นี่ผมว่าไหลไปตรงนี้ตอนนี้น่าจะตัน
ตันเนาะ
เออน่าจะไหลไปทางนี้
มันเป็นหุบเป็นหุบครับ
เนาะน่าจะไปนู่นต่อแล้วก็ไปลงอะไรแม่น้ำภูเขานี่แหละเนาะ
โอ้โหเนาะพี่น้อง นี่สุดยอดมากๆ
ไม่ใช่อันนี้ไปไปต่อเป็นนู่นเหรอ
เนาะไปเจอแม่น้ำแล้วเนาะ
ใช่
นี่ฮะ
แรงมากนะครับอันนี้แรงนะเนี่ย
ยังคงเหลือเรื่องของอ่าความอุดมสมบูรณ์
แสดงว่าเขาต้องมีแอ่งน้ำใหญ่แน่นอนในจุดแถวนั้นนะเนาะ
มากๆครับเนาะ
ใช่
ความอุดมสมบูรณ์อย่างมากๆเลยครับผม
ต้องมีแอ่งน้ำใหญ่ถึงว่าน้ำ น้ำไม่รู้จักแห้งเลยอ่ะ
โอ้โหเนาะ
เนาะ เนาะต้องมีแอ่งน้ำอยู่ไม่รู้จักแห้งเลย
แล้วถ่ายพ่อนะ ฮะ
อาคารพื้นที่นี้
ฮะ
นี่
ขาพวกหมดแล้วนี่
อะไรอยู่อะไร
ไปเราคืน สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามาอยู่ที่
ไกลมาก
สปป.ลาว
แล้วมันไม่มันแล้วมันเป็นต้นไม้ที่ไม่ขึ้นเหรอ
เมือง ปากซอง อ่าวันนี้เรามาทำไมครับ
มันเหมือนคนไปถากถางให้เสียแต่ยาก
<laughs> เที่ยว <laughs> วันนี้เราพาเพื่อนๆมาชมอยู่นั่นแหละมาชมบรรยากาศอ่าน้ำตก
ใบไม่ต้นหอมหรือเปล่าผมว่ามันขึ้น
อ่าปากซองเมื่อกี้เรามาจากอีกที่หนึ่งก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ อ่าสามารถลงไปด้านล่างได้แต่ว่าตัวนี้เราไม่สามารถลงไปได้เพราะว่ามันลึกมากครับเลยเขาเลยทำสถานที่เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเดินชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปกันครับผมเนาะ
น้ำตกไหม มันมีทางลงครับ
เนี่ยถือว่าสวยงามมากๆครับเนาะ สวยงามมากๆเลย ตรงนี้ครับ วิวสวยมากๆครับผมถือว่าวิวสวยมากๆเลย ให้ดูหลายๆมุมพี่น้อง โอ้ยขออนุญาตครับผมขออนุญาตเด้อจะขึ้นตรงนี้ครับผมว่าเป็นยังไง เสียวเหมือนกันครับพี่น้องดูครับ ดูความสวยงาม โอ้โหไม่กล้าครับ ใจไม่ถึง ตัวใหญ่ครับ เนี่ยความเป็นธรรมชาติ พื้นที่ที่ธรรมชาติมากๆครับ เป็นอีกหนึ่ง สถานที่ท่องเที่ยวของเมืองปากซองครับผม สปป.ลาวครับอยู่ติดกับปากเซครับพี่น้อง ถ้าพี่น้อง ที่อยู่ประเทศไทยฝั่งพวกเราก็ข้ามมาฝั่งอุบลครับนะมาช่องแม็กเนาะ แล้วก็ นั่งรถครับหรือว่าพวกเรามารถตู้เป็นหมู่คณะรถทัวร์เนาะทัวร์มาก็เมื่อกี้ก็มาที่ปากซองปากเซ แล้วก็เลยมาที่ปากซองครับได้ชมบรรยากาศ ไกด์ก็พามาชมบรรยากาศของ เรียกว่าน้ำตกที่ยังคง ความสวยงามและอุดมสมบูรณ์มากๆครับผมเนาะ ก็ ประมาณนี้เลยพี่น้องนี่ฮะ ให้ดูโดยรอบครับอากาศสดชื่นแล้วก็เย็นสบายมากๆครับ ทิวทัศน์ดีมากครับ สำหรับการพักผ่อนหย่อนใจนะครับผมเนาะ การมาผ่อนคลายนะฮะ หาความสุขใส่ตัวนะฮะ หาความสุขใส่ตัว กับวันนี้ครับวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับนะ โอ้ขาสั่นพี่น้องเอ้ย ฮะ เอาขึ้นแล้วพี่น้อง อ่าขึ้นแล้วพี่น้องตะคริวเริ่มกินแล้ว ให้ดูบรรยากาศด้านบนด้วยครับ สบายดี ดีแน่น้องๆทางกัมพูชาเนาะอุ้ยของสปป.ลาว อ่าขอบคุณมากๆเลยขออภัยพูดผิด พี่มาจากประเทศไทย พูดผิดพูดถูก <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะ เอากินเบียร์ป่ะ นึกว่าแต่เบียร์ลาว ไอ้เป้กินป่ะ ฮะ
เคยลาวเคยลาว
เคยลาว เคยลาวของแท้แล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวสงกรานต์จะมาไหว้ไหว้ศพ ไปไปไปหดสลิงดิ
ฮะ อะไรนะ
เขากันว่าข้ามาไม่ได้ไม่ได้
โหนสลิง
โหนสลิงไม่ไม่แสดงว่ามาไม่ถึงหรอ
บอกได้ตรงไหนอ่ะ
นี่
โอ้ยน้องนี่ฮะ อีก อีกหนึ่งกิจกรรมที่ ว่ามาตรงนี้แล้ว ถ้าไม่ได้ทำก็ถือว่ามาไม่ถึงครับพี่น้อง อ่าถ้าไม่ได้ทำก็ถือว่ามาไม่ถึง อ่า ผมมาแค่นำเสนอเฉยครับเรื่องของการจับไปโหนสลิงสลิงคงไม่กล้าพี่น้องเนาะ ใจไม่ถึงอยู่แล้ว นี่ เขาต้องแนะนำวิธีกันก่อนเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวหรือท่านใดที่ชื่นชอบในการกิจกรรมแบบแบบนี้ฮะเพื่อ save ตัวเองนะเพื่อให้ปลอดภัยโลกล้าไหม
อยาก
ลองฮะลองไหมลองจัดไปมาถึงที่แล้วเกิดมาชาติเดียวเองไม่เขาสอน
สอนสอนนี้เสร็จแล้วก็ไป
แล้วก็ไปทางไหนนี่
ไปทางนี้
ไหนเอ้ยทำไงจะกล้า
แต่มองก็ตายแล้ว นี่ก็จะล่องแล้ว
โอ้เนี่ยบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่จะโหนสลิงข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับผมแค่คิดก็
แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้ว พี่ต้องโหนครับ
น่าสนใจครับผม
พี่ต้องโหนแล้วพี่จะต้องถือไลฟ์สด
ไม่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 
อ่ะมันต้องทำนะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับผม
มันต้องทำให้ได้นะยูทูบเบอร์นะ
ขออนุญาตไม่กล้าครับขออนุญาตอ่าเรื่องนี้
อุ้ยยูทูบเบอร์ต้องทำได้ทุกอย่างพี่
ไม่เอาครับขอไปเรื่องนำเสนอเรื่องคุยก็ขอคุยทั้งวันได้แต่อย่าให้ผมทำเลย <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนเพจครับพวกเราก็ได้มา
ถ้าอยากเห็นพี่พี่เปียกโหนสลิงนะครับ
อ่ามานี่ฮะถ่ายทอดบรรยากาศตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับนะฮะหลายๆท่านที่ไม่ได้มีโอกาสได้มาเหมือนพวกเราก็ได้ชม
กดไลค์กดแชร์เข้ามาเลยนะครับ ถ้าอยากเห็น
อ่า
โหนสลิง
บรรยากาศ
แชร์มาเลยนะครับ
สวยๆบรรยากาศที่
แต่ว่าเราเดี๋ยวขอเพิ่มเชือกก่อน
ยังคงธรรมชาติมากๆครับผมเนาะของเมืองปากซองสปลาวครับผมขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบคุณน้องๆสปลาวท่านครับที่มาสบายดีกับเราหลายๆท่านในวันนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า